I love you อ่ะไอ้อะ
เออ
โอ้ยเหี้ย
มึงอย่าพึ่งดิมึงต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวกูขออ่าน quest ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่แปลกอะที่แหลกอะพูดจริง
Getting started อ๋อ อันนี้คืออะไร
Torch Coffee และ
อ๋อ ทำไม
Build Wine
ล็อกมันเป็นอย่างเงี้ยเก็บยังไง
ก็ทุบดิ
ไม่ไม่กูเห็นภาพมันบั๊กอะ มี
เฮ้ยเพื่อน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 
ฮะ
เพื่อน
โดดลงมา
อย่าไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยบล็อกหนึ่งได้เพื่อนเออนั่นแหละ
ฮะ เออ
ดีดีดี
มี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 ดินอยู่มีดินอยู่ อ่า
มึงมึงก็ปูพื้นรอเก็บ sapling ดิเหี้ยแต่ก็ไม่มีต้นไม้
กูได้แล้วกูได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวกูขอมึงลงมากูก็ล้มดิมึงมึงลงมาวางก่อนลงมาลงมา อ่าวางบล็อกหนึ่ง เออ ไอ้เหี้ยมันโตได้ถ้ากดชิปอะ
อ่ะ
ต้นไม้มันจะโตไอ้เหี้ยกูจะโดนนี่ไอ้ภูมิ
เฮ้ยกูว่ากูรู้ละทำตัวครับทำตัวครับต้องทำตัวครับ
ต่อบล็อกก่อน
อ่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น เดี๋ยวกูขออ่าน quest อย่าดันกูนะ
เออพื้นที่เยอะแยะดันเหี้ย
เออ มันบอก Dirt Spring to go more โอเคมันบอกให้ทำโอเคเสร็จแล้วหนึ่ง quest
เดี๋ยวกูตบล่วงไอ้เหี้ย เอาไม้กูไปอ่ะ
ฮะ อะไร
เอาไม้กูไปกูสาตัด
มันทำมันบอกให้ทำโอ๊ก เดี๋ยวอ่าน quest กัน
เออเหี้ย
Dirt
ไม่สน ผมไม่สนละมาโอ๊กมาโอ๊กอ่ะผมไม่สนละ
Acorn from dirt tree มันบอกให้ทำที่ตากเนื้อด้วย ทำไงวะ Air Fryer
มาปูพื้นเนม
Building van คือ ทำได้ไม่รู้ Builder van เรามี toast แล้วก็มี coffee อ่ะปักทอดกัน
ไง sapling ใช่หรือเปล่าวะ
เราต้องทำอะไรก่อนโอ้ยอ๋อนี่ไงเราได้แล้ว
อะไร
แล้วเราไปทำอะไรได้
ไม่ sapling เพื่อน
อันเนี้ย ไม่อะคอน อะคอนเนี่ยเขาเรียกอะไร
sapling ไม่มีอ๋อนี่ไง
อย่างนั้นเขาเรียกว่าหุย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 
อะไร
มึงเบียดกูอะ
ไอ้เหี้ยจะขึ้นปะเนี่ยโอ๊ยนั่นไงไอ้เหี้ยขึ้นละ
ผู้บูชาต้นไม้เออ
กูขึ้นแล้วน่ะ
จะติ๊กกี้อะ
แน่นอน
คุกแอนนี่อะคอน
โฮ โฮชิปว่ะเขาบอกโฮชิป
แล้วมันคุกยังไงวะ
ทำไมกูจะโฮโฮชิปอะ
มันบอกให้ทำอาหารจาก
อะไรอะ
dirt acorn
กูโฮชิปแล้วกูได้อะไร
โฮชิปทำไม
อ๋อมันดูมันมันดูไอ้นี่
อ๋อไอไอดูตรง inventory อะนะอ๋อมึงเพิ่งรู้อ่ะ
เปล่าเปล่า
แล้วมันจะ เด้งเข้าตัว
กูนึกว่ามัน
dirt resin
ให้โฮชิปทำเหี้ย
resin ทำไมได้ resin resin
แล้ว dirt resin ทำเหี้ยได้เนี่ยเป็น
ครับ a dirt block using dirt acorn and dirt resin อ๋อ
dirt นี่ ว่า ต้องก้าวต้องก้าวอย่างนี้ป่ะ เอาไม่ได้
มันบอกให้ใช้ dirt acorn กับ dirt resin ใส่กัน อย่างนี้ปะ
ทำไงอ่ะ
อ๋อยังไง dirt เนี่ยพิมพ์ดิคำว่า
เออทำไง
dirt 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 dirt
D
dirt
I
อ๋อโอ้โหใครใช้เยอะเนี่ย ใช้สี่กับห้า ใช้ acorn สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว sapling ไม่มีอ๋อได้ละ
เราจะใช้ full block อ่ะ ใช้ไปเถอะเฮีย
ตอนตอนนี้ใช้ไปก่อนเถอะ
เฮียเกียรติครับสแลบ
รวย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 ไม้อยู่แล้ว
แน่นอนแป๊บเดียวโตสองคนชิป
เออ อ๋อ dirt สี่ dirt acorn สี่
ใช่ใช่ใช่เอาแล้วสปริงอ่ะเอา
ซิงห้า
ชิปหาย
กูกูได้กูได้กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วเย้มใจเย็นดิ
อ๋อ แล้วไม่ตื่นเต้นเดี๋ยว
ต่อแล้วต่อแล้ว แบบดินตรงนี้เลย
Furnace ทำไงอ่ะ furnace
โอ้
furnace ดินมีไหมเดี๋ยวหากัน เฟอร์
มันมันก็ไม่มันเขียน dirt ก็มันก็ไม่มีป่ะเหมือนตะเกีย
Furnace มันมีแต่ oak furnace อะ ใช่ป่าวะ
มีแต่เอ็มเอมเบอร์อะเอมเบอร์อะ
อ๋อ pellet อันนี้มันที่ปลูกพืชเหรอ
อ๋อ
ตัดไม้
พับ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 เอ้า
<laughs> Sticky key มันปลูกติดกันไงปะ หรือไม่
เฮ้ย มันโตได้เหมือนกัน เอ้ากูได้ sapling อย่างเดียวเลยเนี่ย เนี่ยพอเรามีทรัพยากรแล้วก็ค่อยใช้สลับเว้ย
สไลด์ไม่ต้องคราฟหรอกเหี้ย เอาบล็อกเต็มไป
หาไปได้อีกโง่
คุย dry
เอาเหี้ย
dry dry เขาพิมพ์ว่า D R Y dry โอ้ชื่อ slab ไงเอา slab มา
อ่ะเหลือสามชิ้น
พอดีเป๊ะ ไว้ตากแหละ
<coughs> อะไรอะ ไม่มีเนื้อนี่เหี้ยตัก อ๋อ อ๋อ
ก็กูแบบกูตาก
ขนมปัง
ตากเฮียนี้ไว้
อะไรอ่ะ
เอ้อ เกือบตก
อ๋อ
ฮะ อ๋อ นั่นคือทำอะไรได้เนี่ย
เฮ้ย เอา
ไม่รู้ทำอะไรได้ มันให้คราฟกูเลยคราฟ
ที่เก็บของเหรอ
หรือว่าอันนี้มันตาก sapling ไม่ได้วะ มันต้องตาก acorn ปะ เพราะมัน เดี๋ยวดูก่อน
เอาไปดิ นั่นน่ะ นี่แหละล่อล่อก่อนแหละไม่เรียก
เพ petrify
เออมันใช่ใช่มันมันต่างไม่ได้เว้ย sapling อ่ะเอาคอนแม่งนับตัวเลขแล้วเนี่ย
petrify
เอากูพูดจริงเนี่ยนับตัวเลขก็นี่ เอาคอนสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
อ๋อ มัน มันต้องใช้ เออ acorn แล้วก็เอา เอา sapling วางตรงกลาง ก็ครับอีกต้นหนึ่งเป็นต้นใหม่
เอ้าอะไรอะไรคือกูวิ่งแล้วต้นไม้ก็เจริญเติบโตวะ
ใช่อะ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวมึงรอดูกูตัดต้นนี้เดี๋ยวมึงรอวิ่งดูดิ <laughs> กูยังไม่ได้กดชิปเลยเฮีย เอา
เออจริง
เอาเอา
โอ้โตไวด้วย
<laughs>
โคตรไว
เอาละเอา เอาขวานเอาเอาขวานแตกเลย เอาขวานใช้ไม่ได้ อันนี้คือสภาพใช้ไม่ได้แล้วเพื่อน แล้วแม่งไม่แตกด้วยนะ ไอสัตว์ เอามึงลองใช้ดิไม่ใช้ไม่ได้เออไม่ใช้ไม่ได้
เหรอขุดไม่ได้เลย
ดูดิเหี้ย
ทิ้ง
<laughs> ใช้ไม่ได้เลยอะไรก็คือใช้ไม่ได้
อ๋อกดตรงนี้โอเคเข้าใจละ
เอาเอาต้นเอาต้นไปแตกเออ
เอาตอนไปแต่ เอาตอนเลยเหรอเอ็ดเอาเอาตอนเลยเหรอ
มันได้อะไรอ่ะ <laughs> มันได้เหมือนกัน มันคือยางไม้ป่าวะไอ้เหี้ยเดิร์ดๆอะไรน่ะ
ใช่ใช่ น่าจะอย่างไม้แหละ
เนี่ยไอ้เหี้ยเลสซิ่งอะไร เรียกว่าเราอย่าเพิ่งปลูก sapling เลยเราวิ่งแม่งก็โตเลยเหี้ย
วางปุ๊บ วิ่งฟอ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 
นอน
ฟอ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 
วิ่งวนต้นไม้ไอ้เหี้ยวิ่งวนต้นไม้
ฟอ อืม
<laughs> ไอ้เหี้ย
อย่างชอบเลย
<laughs> แต่ยังอ่ะเสร็จยังมึงทำเยอะๆดิเหี้ย มันได้ห้าแล้วนี่
มันมันใช้แปดล้อม sapling อัน
เนี่ยหกเจ็ดแปด
ใช่ ใช่
ไอ้ทีนี้ตากแห้งได้ปะ ตากไม่ได้เหี้ย
กล่องค้ามันก็อยู่ไกลด้วยกัน หนีได้แล้ว ตัดต้นไม้เก่าทิ้ง
แล้วทำไมไม้แม่ง แล้วทำไมแม่ง ไม้แม่งเป็น stack หนึ่งแล้ววะ
ก็ตัดอยู่แต่ไม้อะไอ้เหี้ยมีสองคน
<laughs>
ภูมิภูมิมาวิ่งภูมิ
เหี้ย มีคนเดียวก็ได้สัตว์ นี่เออเอา
ได้แล้ว
เออจะมีเหล็กใช้แล้วเว้ย
เหล็กห้อง มันก็รีบเกิน
<laughs> เอาไม่ได้เหรอ
รีบโพด
<laughs>
อืมโอเคโตอย่างไวอะ
เอาใบไม้ให้มันหมดก่อนก็สิโอ้ยเหี้ย เออตัวขาวกูไปไหนเนี่ย ล่าสุดหาตัวขาวไม่เจออะ
sapling แม่งไม่ drop เลย drop น้อย โอเค ปลูกก่อนใจแม่ง
มึงอ่ะมึงอ่ะต้องดูสมุด quest ดิมึงก็ดูสมุด quest ดิ อ๋อเป็นหินป่ะหาทำลาวาดิอย่างงี้เอาอะไร
ครับ clay sapling มันบอกว่า ถ้าได้เดินแล้วครับ clay sapling แล้วก็ bone sapling แล้วก็มีกรวด sapling
โอ้
gravel
โห
คือต้องทำต้นไม้อย่างเดียวเลย ตอนนี้คือช่วงต้นไม้เริ่มต้น อ่า sap นี่พิมพ์ว่า sap ก็เจอแล้ว ทำ clay อ๋อ เอา dirt กับ
อ๋อ
Petrify ผสมกัน ได้ clay
อาจารย์
ในเส้นอยู่นะ โอเค อยู่นี่ กล่องกล่องครับ <laughs> ไกลเหลือเกินไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
กูครับอยู่ โอ้ไม่
ไม่ไหวครับแม่งแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเค ได้ clay แล้ว clay sapling บุกนี่แล้วกัน clay เสร็จหนึ่ง แล้วก็ ครับ bone bone sapling อะ bone
นี่กูต้องห้ามวิ่งป่ะเนี่ย
ไม่ห้ามครับผมไม่ห้ามเลย
ดูวิ่งทีเหี้ย
gravel gravel ใช้ได้อย่างเดียวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงจะทำทรงเหมือนกันทำไมวะเฮ้ยไอ้เหี้ยดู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 
เออ กูเป็นคนคราฟเองกูรู้อยู่
เนี่ย Lucifer ไอคอนไอคอนไอ้อะเคไอคอนเนี่ยจะเหมือนกันทำไมวะ Why
แล้ว bone อยู่ไหนวะ bone sapling
อยู่ในอยู่ในกายเนื้อมึงไง
คุย
เยี่ยมเยี่ยมจริง
โอ้โหต้องไงต้องใช้ bone meal ต้องตีมอนนะ
ๆสภา
<laughs> งั้นก็ต้องช้ำห้ามใช้ slab ดิ
เฮ้ยมันสลับอันนี้กูไม่ได้มันวางไอ้นี่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันไม่เกิดนี่
ไม่ได้วาง
slab มันไม่เกิดหรือเปล่า
เออดิ
เกิดเหรอ
ถ้าวางถ้าวางแบบบล็อกลอยมันไม่เกิดแต่ถ้าวางแบบคล้ายๆเต็มบล็อกเนี้ยมันเกิดเว้ย
อืม โอเค
เกิดจริงหรือเปล่าวะ
ไอ้คุย
<laughs> ไม่รู้ว่าวางไปก่อนอะไรเหี้ยแล้วกวักกวักกวักเพื่อความชัวร์มึงเอาบล็อกมาวางเถอะไปเหี้ยกูไปทำม็อบเกิดตรงนู้นแล้วมึงมาเกิดแถวนี้ไอ้เหี้ยใส่นะเฮ้ยอันนี้คืออันนี้คือ
ก็ ก็ตัวครับ
มันต้องค้ากูเป็นสภาพนี้อะ
มันเชื่อมกับกล่องได้ไง กดเอาเอา
อ๋อนี่อันนี้คือเชื่อมกับกล่อง
ใช่ เอาตัวครับไปเชื่อมอีกทีหนึ่ง
ทำไงวะน่ะอันเนี้ย
ก็เอาของคราฟไปคราฟอีกทีหนึ่ง โอเคนะ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้หินวะ อ่า
กูอยากรู้แหละ
ต้องไปตีมอนกูไปตีเราเราต้องตีมอนก่อนมัน
มันก็ไปโอ้ ไม่เยอะแยะเนี่ยจัดการ
หิวแล้วแดก เสร็จ quest ยัง ต้องต้อง cook กับ furnace ก่อนนะโอเค ต่อไปทำ clay bucket clay bucket เหรอ เราได้ต้นไม้ clay ยัง
ได้แล้ว กูปลูกแล้วน่ะ
drop spring ยัง
กูปลูกไปแล้วน่ะ
สปริง โอเค นี่คือต้นไม้ clay ใช่ไหม
เออ แม่งลอกซะเหมือนกันด้วยไม่ประเด็นอ่ะ
ต้นข้างๆ บนไม่มาสักทีไปขยายแป๊บหนึ่ง มาขยายเลย
เอ้ยโบนไม่มา
มาขอต้น บนอะไร
ไม่ดอก ประเด็นนะ แซมมันไม่ drop โว้ย sapling อ่ะ drop สิว่า มันตีน่ะ มันตีน่ะ เออต้นแซนเนี่ยแหละ
ไอ้โบนไอ้เหี้ย สร้างกำแพงล้อมแม่ง
เออก็ต้องงั้นแหละ
เอาแม่งใหญ่ๆมีประตูด้วยเอาดิเหี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยมันจะติดนานไปไหนเนี่ยเอ๊ะติดสโลว์ด้วย
ทีนี้ต้องเปิดล่อ ทีนี้ ทีนี้ต้องเปิดไปล่อ
อ้อ
อ้า โอ้ยเหี้ยสภาพ
เหี้ย โอ้บ้านแตก
ป้อมปราการแตกแล้วว้า
Double kill
ยับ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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะรู้รู้รู้กูเห็นรู้กูเห็นรู้รู้อะ
อ๋อ อ๋อกูตายกูตาย
แล้วมึงดูจุดที่มันขึ้นสิเหี้ย
ร้องดังๆข้างในว่า
โปงลาง
ไม่ไม่หลังแม่มึงอะ
ดังดังกว่าโปงลาง
หลังแม่มึงไอ้เหี้ยคอส
เอ้า
เคลอยู่ไหนวะเคลเคลเคลเจอละเออในที่สุดในที่สุด
ไหนอะไหนอะไหนวางน้ำอีก
เอาทำต้นคอตตอนได้สักทีอ้าวแต่ต้องมี y โอ้โหกูต้องทำสองต้น jungle โอ้กูอย่างชอบเลยเฮ้ยเหี้ยดินหนึ่งแล้วก็ไหนมีน้ำแล้วอันนี้ใส่เคลเคลนี่โอเคโคตรวุ่นวายกูบอกเลยมีของอะไร drop บ้างเนี่ยไม่มีเหี้ยมีแต่รูชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ซองจริงเหี้ย
อ๋อ แล้วมึงดู monster จำนวนที่เกิดดิ
เฮ้ยนี่ไง
Oh my gosh
Petrify โอเคใช้ Petrify ครับตะโตน
ไหนอะเราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย Spotify อะ
นี่ไง Petrify
แทบจะไม่มีด้วยซ้ำอุ๊ย
โอ้โอ้โห shit
เย็ดแม่เหลี่ยม
Petrify Petrify
เหลี่ยมจัด
มันต้องใช้ Petrify
แม่เหลี่ยมจัด ว้าว อืม
โอ้ Petrify แล้วมันบ้าวใส่ด้วยนะ
ทำไมมันเดินมาวะโหโหเนมใส่จะอยู่ไม่ได้แล้วเนม งั้นเราคราฟอะไรไม่ได้หรอกเพื่อนกูดูจากทรงเลย
เอาคลุกมาดิคลุกมาขุดเลย
นี่เหรอ
อืม
เราจะ sapling ไอ้เหี้ย
sapling แม่งก็น้อย เอามาคะแนน
อ๋อ
โอเค cobblestone
แหก
ฮ่าในที่สุด cobblestone เราก็มา เตาเผากันเลย
อ้าว
เตาเผากันเลย เผาไม้กันเลย โอเค กูได้โคใช้แล้ว เรามี stone ใช้ตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้ เยี่ยมยอดจริงๆ